สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ นกนะคะ ยายจะพามาชม สวนนะคะวันนี้ มาเก็บน้อยนาจ้า เข้ามาทีไรนะจ๊ะก็นกนะคะเขาจะหวง อันเนี้ยค่ะเขาจะบินโฉบ เขาหวงนะคะหวงผลไม้หวงน้อยนาสุก จะบินโฉบหัวยายเลยนะคะ นั่นนะคะโน่นโน่นโน่นบินใหญ่เลยนะคะ นู่นนก เธอจ๋าแบ่งยายกินด้วยเธอจะกินคนเดียวได้ยังไงนกจ๋า หลายตัวเลยนะคะบินว่อนเลยนะคะ นะคะเดี๋ยวก่อนโอ้เต็มเลย นกกินหมดแล้วนะคะโอ้โห นกกินหมดแล้วนะคะตัวไหนสุกนะคะไม่ทันนกเลย น้อยหนากำลังแก่เลยนะคะกำลังแก่ ยายไม่ค่อยได้ทานเท่าไหร่นะคะเพราะว่าไม่ทันนก <laughs> นกเยอะมากนะคะช่วงเช้าๆจะบินเต็มเลย
มะละกอ ต้นน้อยๆจังได้ดกเนี่ย
มะละกอ มะละกอนะคะมีมะละกอมีหน่อไม้หวานนะคะไผ่หวาน อันนี้ช่วงเช้าๆนะคะถ้ายายจะเข้ามา เก็บลูกน้อยหนานะคะ นกหวงนะคะนกหวงมากเลย หวง จะบินมาฉกหัว <laughs> นะ เราอุตส่าห์ปลูกนะคะนกหวง เอาตาไปเก็บน้อยหนานะคะ พอได้กินอยู่จ้ะ กำลังตากำลังตีๆเลย ตาเดินเก็บนู่นทางนู้นไหนตานกเข้ามานกหวง <laughs> นั่นไงบินว่อนอยู่นู่นนู่นนู่น
นกก็หวง
นกเขาหวงนะคะนกมีการหวงด้วยนะคะหวงน้อยนาสุก เก็บนะคะตาจะเก็บนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะแต่ก่อนก็เป็นที่ปลูกบ้านนะคะของควานกี้นะคะเพราะว่า
หวานขี้แต่ก่อนอยู่ตรงนี้แหละ
จะอยู่ แต่ก่อนอยู่ตรงนี้นะคะที่ของบ้านของควานกี้นะคะจะอยู่ใกล้ๆยายนะคะบ้านยายก็อยู่ตรงนี้นะคะ ใกล้ๆกัน พอควานกี้ไปแล้วนะคะที่ก็ว่างเปล่านะคะยายก็ปลูกกล้วยปลูก น้อยหนานะคะพอได้ กินนะคะเนี่ยน้อยหนาตาลูกนั้นสุกแล้วตา นั่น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 
ไหน
โอ้ลูกใหญ่ๆนั่น นกหวงนุ่นบินว่อนเลยนะคะบินว่อนอยู่บนฟ้า <laughs> นั่นบนหัวตาน่ะเห็นนะทางนี้นี่ อันเด้หน่วยใหญ่ๆทางพุ่นน่ะ น่ะตาตีแล้ว
ไหน
ตาเนี่ยบ่เห็น
นี่นะ
บ่พุ่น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  ใหญ่ๆพุ่นทางหน้าเจ้าพุ่นน่ะ
มองไม่เห็น
โอ้โอ้ยต
ไปเว้นสองตา
ามองไม่เห็น ไอ้นี่นิดนึงมะละกอก็พอได้ตำอยู่จ้าผุนมะละกอก็พอได้ตำอยู่จ้า อันเอาใหม่หวานๆก็มี อันนี้นะคะต้น ปีบนะคะปีบ ต้นปีบฝั่งคันนี้ก็มีป่ากล้วยด้วยนะคะ ตาเด่นนกจิกเด้อนั่นนกจิกหัว <laughs> นกคนหวง
อันนี้ก็เกือบเส้นของ ตัวนี้เลย
โหไปแย่งเข้ามาทำไมเนี่ยให้เขากินมั่งสิ
เบิดแล้ว
นู่นไงนู่นอนโตนเอ็นเตนอยู่พูนพูนพูน
โอ้มันยังไม่แก่
แก่แล้ว
ปล่อยให้เขา
อีกสัก 2-3 วันนกกินหมดเพราะนกเขาหวงนะคะช่วงเช้าๆเข้ามาในนกจะบินว่อนเลยนะคะเพราะว่าเขาหวง หวงน้อยหนานะคะตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะมีหลายที่นะคะที่ยายปลูกไว้พอได้ รับประทานกันเล็กๆน้อยๆนะคะไม่ต้องซื้อเขาเพราะช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้นะคะเราก็ต้องช่วยตัวเอง เพราะว่าพื้นที่ก็พอได้ปลูกนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นยอนะคะต้นยอใบยอนะคะหน้าห่อหมกมากเลยนะคะ ก็ลูกก็ดกเต็มเลยนะคะนี่ก็อัน ตรงนี้ก็ลูกชายคนเล็กสวัสดีครับน้องโชค สวัสดีแล้ว สวัสดีครับลูกชายคนเล็กแล้วครับผมสวัสดีครับ ลูกชายคนเล็กยังไม่ได้ออกจากหลักนอนนะคะ สวัสดีครับก่อน อีกทีหนึ่ง อู้ไม่โหลเลยอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ไม้ลูกเป็นอ้อยอ่ะ โอ้ยอ่ะ สวัสดี โอ้ยอ่ะไม่ใช่ไม้ลูกไม่ใช่ไม้เป็นอ้อยอ่ะไม่ใช่ไม้ลูกเป็นอ้อยอ่ะ ไม่กลัว <laughs> จะกลัวทำไมลูกมันไม่ใช่ไม้เป็นอ้อยโอ้ยตายแล้วนะคะลูกชายวันนี้เป็นอะไร เห็นอ้อยเห็นต้นอ้อยเป็นไม้ไปได้ อันนี้นะคะความสุขตอนเช้าๆนะคะครอบครัวควานช้างก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ มีต้นมะรุมด้วยนะจ๊ะมะรุมข้างในก็เยอะ พอได้รับประทาน ในละแวกนี้นะคะก็ อย่าลืมนะคะแม่ๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็มาถ่ายบ้านๆให้ดูจ้า ก็ ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้ความช่วยเหลือนะคะ ขอบคุณแม่ๆผู้ใจดีพ่อๆพี่ๆน้าอาทุกๆท่านนะคะ ที่คอยสนับสนุนนะคะ ติดตามช่องพังแม่คำแก้วนะคะ ขอให้แม่ๆทุกท่านมีความสุขความเจริญนะคะอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะคะ คิดสิ่งใดก็ให้สมดังความปรารถนาจ้า วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะ